วันนี้ก็ ทราบข่าวเรื่อง มรณะ ภาพครูบาอาจารย์ ที่พวกเรา รักเคารพนับถือ เหมือนกับล่มโพล่มไทร ได้โค่น ล้มไป เมื่อวานเนี่ย คือหลวงปู่เหรียญ วัด อรัญญบรรพต อำเภอศรีเชียงใหม่ อายุก็เก้าสิบกว่าปีแก่กว่าองค์หลวงตาสองหรือสามปีก็ไม่มั่นใจสองปีแล้วอะไรนะ ถ้าแก่ก็สองปีก็คงจะเป็นเก้าสิบห้า มรณภาพ เมื่อวานนี้ ศพของท่านก็ เอาไว้ที่วัดเทพ ศิรินทราวาส รดศพอาบน้ำศพรดศพ ที่วัดเทพ เจ็ดวัน จากนั้นเขาคงจะเอาขึ้นมาวัดอรัญ แต่หลวงพ่อคงไม่ลงไปกรุงเทพหรอกคงจะคอยรับอยู่ที่ วัดอรัญนี่แหละ คงจะไปคารวะ ศพองค์ท่าน อันนี้ก็ ล่มโพล่มไทร ของพวกเราที่ เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง ที่เป็นผู้เทศนาว่าการ พี่น้องประชาชน เป็นที่เคารพนับถือ คนทั่วประเทศเพราะงั้นเถอะ แล้วองค์หนึ่งก็ท่านมหามังกร วัดภูหินดังอันนี้ก็เป็นพระ รุ่นน้องของหลวงพ่อ ก็เป็นพระที่ แสดงธรรมและเป็นนักเทศน์องค์หนึ่ง เป็นที่ นับถือเป็นที่รู้จัก ในวงการกว้างขวางพอสมควร อันนี้กับมรณภาพแบบปุบปับเหมือนกันอายุเพียงห้าสิบกว่าปีมั้ง เป็นไข้หวัดใหญ่เหมือนกันนะแล้วก็คงจะมี เชื้อมาลาเรียหรือว่าไข้เลือดออกด้วยก็ไม่ทราบนะฟังฟังดูแล้วเหมือนกับว่ายุงกัดยุงกัดอย่างนั้นแหละแต่หลวงพ่อก็ไม่ได้ทราบรายละเอียด แต่มรณภาพเดี๋ยวนี้ศพอยู่ที่จังหวัดอุบล คงจะ เผาหรือประชุมเพลิง วันที่สิบเอ็ด มิถุนายนนี่นะ นี่นะ สรุปแล้วคือคือตายทั้ง ผู้เฒ่าตายทั้งพระหนุ่มว่างั้นเถอะ อ่อนกว่าหลวงพ่อนะ เพราะนั้นหลวงพ่อนี่ <laughs> ไม่ควรตั้งอยู่ในความประมาทว่างั้นเถอะ กระนาบทั้งสองข้างนะทั้งข้างบนทั้งล่าง ข้างบนคือคือองค์หลวงปู่เหรียญ อายุเก้าสิบกว่าปี อันนั้นก็สมควรเพราะท่านอายุมากแล้ว แต่องค์ที่เล็กกว่านี่สิตายเนี่ย <laughs> น่าคิดว่างั้นแต่ เพราะนั้นมรณะภัย มรณังเมภาวิสติเนี่ย ควรเจริญไว้อยู่เสมอเสมอ ไม่ควรประมาท ควรคิดไว้อยู่เสมอนะมรณังเมภาวิสติ ควรระลึกถึงความตาย ไว้อยู่เสมอ หายใจไม่เข้าก็ตายหายใจไม่ออกก็ตายการตายไม่ได้เลือกการสถานที่ ไม่ได้เลือกบุคคลว่าบุคคลควรนั้นควรตายบุคคลนี้ไม่ควรตายตายได้ทุกคน ตายด้วยทุกด้วยทุกเวลา กินอิ่มๆตายก็มี นั่งรถนั่งลาตายก็มีตกเครื่องบินตายก็มี นั่งเรือตายก็มีนั่งอยู่เฉยๆตายก็มีนอนหลับตายก็มี ถ้าบรรยายถึงความตายแล้ว ไม่มีที่สิ้นสุดว่างั้นเถอะ คือว่าสรุปแล้วคือคือตายได้ทุกอิริยาบถ เพราะนั้นท่านจึงให้เตรียมพร้อมมาอยู่เสมอให้ระลึก ไว้อยู่เสมอแล้วก็พยายามสร้างคุณงามความดี เตรียมพร้อมไว้อยู่เสมอ อันนี้เราเป็นผู้ไม่ประมาทนะ เนี่ยกับวันนี้เป็นวันพระ ใหญ่ เดือนหกดับ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเป็นวันพระใหญ่แล้ววันนี้เป็นวันอุโบสถด้วย เพราะนั้นพวกเราญาติโยมทุกคนนะ อย่างน้อยก็ให้มีศีลห้า วันพระอย่างนี้ควรจะมีศีลห้าเป็นอย่างน้อย ถ้ามากกว่านั้นก็ ศีล อุโบสถอุโบสถศีลนะ ถ้าหากว่า พอเป็นไปได้กันเนี่ย ศีลห้า ควรจะประจำตัวเอง ไว้อยู่เสมอนะวันสำคัญอย่างนี้ เพราะวันพระใหญ่มันมันไม่ใช่มี บ่อยสิบห้าวันมีครั้งหนึ่ง ถ้าว่าเราปล่อยปละละเลย จนเกินไปก็ ให้ถามตัวเองว่า เราเป็นพุทธศาสนิกชน หรือเปล่า ศาสนาอื่นเขายัง มีเวลาเวลาถี่กว่าเรา อย่างอิสลามอย่างเนี้ยละหมาดละหมาดวันหนึ่งกี่ครั้ง การศาสนาคริสต์ไป ทุกอาทิตย์ แต่เราเป็นพุทธเนี่ย ปล่อยให้ เราไปเป็นอิสระ ผลที่สุดก็เลย อิสระคำนี้นะ ก็เลยปล่อยให้กิเลส ดึงลากไปกินซะจนหมด จนไม่รู้จักศีลธรรมจนห่างเหินจากวัดจากวา ผลที่สุดก็เลย มีชื่อแต่ว่าเป็นชาวพุทธในทะเบียนบ้านเท่านั้น แต่ถามหาเนื้อหาสาระ ว่าพุทธศาสนาควรทำตัวอย่างไร ควรประพฤติตัวอย่างไรควรคิดอย่างไรควรพูดอย่างไร ไม่รู้ เพราะนั้นพวกเราควรจะศึกษานะพุทธศาสนิกชน พระพุทธเจ้าสอนให้พวกเรา ใช้สติใช้ปัญญา ไตร่ตรองเหตุและผล เพราะว่าพุทธะเนี่ยเป็นผู้รู้ผู้ฉลาด ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อันนี้ก็คือพุทธะเพราะนั้นพวกเราเป็นชาวพุทธพุทธะนะ อย่างน้อยวันนี้ก็ควรจะมีศีลห้า ประดับกายวาจา ของเรานะใจนั่นแหละเป็นผู้สั่งการ วันเช่นนี้ควรทำอย่างไร ควรจะรักษาศีลห้าเป็นอย่างน้อย ไม่ฆ่าสัตว์ทุกประเภท ไม่คิดขโมยของคนอื่น ไม่ประพฤติล่วงประเวณีประพฤติผิดในกาม ไม่โกหกคนอื่นโดยเด็ดขาด ไม่ดื่มสุราและเมรัย อันนี้คือเป็นคนดีได้แล้ว เพียงศีลห้าเท่านั้น ถ้าเราพยายามฝึกไปเรื่อยๆวันนี้ก็ฝึกวันหน้าก็ฝึก เรียกว่าฝึกทุกวันพระ ถ้าว่าสิบห้าค่ำฝึกครั้งหนึ่งรักษาศีลครั้งหนึ่งต่อไปก็แปดค่ำ รักษาศีลครั้งหนึ่ง พอต่อไป เมื่ออายุแก่ขึ้นมาทีนี้หมดความจำเป็นที่จะต้องทำอย่างอื่นทีนี้เอา หันหน้าเข้าวัดเข้าวาหันหน้าเข้าหาศีลหาธรรมละบัด รักษาศีลห้าเป็นประจำเลยแต่นี่เอาไม่ได้กินก็ไม่ต้องกิน อยู่แบบ ผู้มีคุณภาพผู้มีคุณธรรมเป็นผู้เตรียมพร้อม อย่างนั้นมันจึงจะถูกได้ คล้ายๆเบื้องต้นกับมืดมาตโมตมะปรายโน โชติ คือมืดมาแล้วก็ควรจะสว่างไปตโมตมะแปลว่ามืดโชติแปลว่าสว่าง เบื้องต้นเราเกิดมาเราก็เสาะแสวงหาทรัพย์ เลี้ยงครอบเลี้ยงครัว เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า แปลว่าหมกมุ่นอยู่กับหน้าที่การงานเพื่อเสาะแสวงหาทรัพย์ แต่พอเป็นไปได้และพอดำรง คงชีพอยู่ได้แล้ว ก็ควรจะหันหน้าเข้าหาศีลหาธรรมอันนี้เรียกว่าโชติบัดเนี่ยโชติปรายโน มืดมาแล้วก็สว่างไปมันจึงจะถูก บางคนตโมตมะปรายโนตโมตมะ มืดมาแล้วก็มืดไป มืดมากับหมกมุ่นกับหน้าที่การงานอย่างว่า ผลที่สุดเฒ่าแก่ชราก็ไม่รู้จักปล่อยไม่รู้จักวางหมกมุ่นไปอยู่ตลอด อันนี้แปลว่ามืดมาแล้วก็มืดไป แต่บางท่านก็ โชติปรายโนโชติอันนี้หายากนะ ไอ้ถ้าแบบสว่างมา สมัยเป็นเด็กก็ รู้จักศีลรู้จักธรรม แล้วก็รู้จักไปตลอดจนถึงอายุแก่เฒ่าชรา ก็เป็นผู้มุ่งมั่นในศีลธรรมอันนี้แปลว่า สว่างมาแล้วก็สว่างไป โชติปรายโนโชติเหมือนกัน แต่ถ้าว่าถ้าแย่ แล้วว่า ทั้งมืดมาแล้วก็มืดไป แล้วก็สว่างมาแล้วก็มืดไป อันนี้ใช้ไม่ได้นะ ที่แรกก็เป็นคนน้อยคนหนุ่มก็เออสว่าง ทำรู้จักศีลรู้จักธรรมเคยบวชเรียนเขียนอ่าน ศึกษาธรรมะปฏิบัติ พอเฒ่าแก่ชรามาลุ่มหลงมัวเมา กับหน้าที่การงานกับการเป็นอยู่ของตัวเอง อันนั้นแปลว่าโชติปรายโนตโมตมะ สว่างมา แล้วก็มืดไปเนี่ย เพราะฉะนั้นพวกเราให้ไตร่ตรองใคร่ครวญให้ดี ว่าเราอยู่ในสภาพไหน เพราะนั้นอย่ามัวเมาจนเกินไปในการ ดำรงชีพ ท่านผู้ล้มหายตายจากให้เห็นก็เห็น ได้ยินมาเรื่อยๆไม่ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่ไม่ว่าเด็ก ไม่ว่าหนุ่ม ล้มหายตายจากให้พวกเราได้เห็นอยู่เพราะนั้น ไม่ควรประมาท มรณังเมภาวิสติ ให้ระลึกถึงความตายไว้อยู่เสมอนะ เพราะนั้นอย่างพวกเรามา วัดวาศาสนาในวันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละ พวกเราตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เป็นการเสาะแสวงหาบุญกุศลเข้าสู่ กายวาจาใจของพวกเรา ส่วนพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นนักพรตนักบวชโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระกรรมฐาน ที่ท่านอยู่ในป่าดงพงไพ่ อยู่มาตั้งแต่ครั้งพระพุทธเจ้า ต่อมาก็ไม่รู้กี่รุ่นกี่ยุคกี่สมัย มาถึงพวกเราที่เป็นรุ่นหลานเหลน สุดท้ายไปแถวอย่างพวกเราพวกเราก็มีความพยายามมุ่งมั่น ถึงจะทุกข์ยากลำบากยังไง อดมื้ออิ่มมื้อฉันมื้อเดียว แล้วก็ยังอดอีก ยังไม่ฉันอีกหลายวัน แล้วทำเพื่ออะไรทำทำไม สิ่งเหล่านี้ก็เพื่อเสาะแสวงหาทางพ้นทุกข์ตามแนวแถวที่พระพุทธเจ้า ท่านพาดำเนินมา พระพุทธเจ้าท่านพาดำเนินมาเป็นยังไง พระพุทธเจ้าท่านปฏิปทาของพระองค์ท่าน เป็นปฏิปทาที่อดอยาก พาดำเนินเดินตามแนวแถว ปฏิบัติของท่าน บำเพ็ญอยู่ถึงหกปี จนได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลในเมื่อสำเร็จ มรรคสำเร็จผลแล้ว ท่านก็ยังมาแนะนำพระ สงฆ์ในพระพุทธศาสนา ให้เป็นผู้มักน้อยสันโดษ สันตุถีประมังทะนังความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่งเป็นทรัพย์อันประเสริฐ จากนั้นก็สอนให้ฉันมื้อเดียว อยู่ในป่า อยู่อย่าคุกคลี คุกคลีด้วยหมู่คณะ ให้อยู่เสนาสนะอันสงัด จากนั้นก็ไตรตรองธรรม ด้วยเหตุด้วยผลเหตุผลคืออะไร พิจารณาร่างกายสังขารของเราเนี่ยเราเกิดมาอย่างไง แล้วมีอะไรเป็นแก่นสาร จิตใจของเราทำไมจึงลุ่มหลง จิตใจของเราทำไมจึงมาหลงไหลกับร่างกายของเรา เมื่อหลงไหลกับร่างกายของเราหลงไหลกับร่างกายของคนอื่น จากนั้นก็หลงไหลกับยศถาบรรดาศักดิ์ ลาภยศสรรเสริญสุข หลงไหลในโลกธรรมแปด โลกธรรมสี่เหมือนกันหลงไหลในโลกธรรมสี่ ที่เป็นที่สิ่งที่ปรารถนา เพราะนั้น สิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าให้พิจารณาให้รู้ตามความเป็นจริง เมื่อรู้ตามความเป็นจริงแล้วก็นั่นแหละ มันมีอะไรความสุข ของนักพจน์ของของคนของมนุษยชาติ ความสุขที่แท้จริงนั้นคืออะไรให้ค้นหาดูสิ พระพุทธเจ้าค้นหาแล้วเจอแล้ว ความสุขที่แท้จริงก็คือ ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมนั่นเอง รู้จักปล่อยรู้จักวาง ความสุขที่แท้จริงคืออยู่ที่ใจ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างออกมาจากใจ นี่แหละ สรุปแล้วก็คือร่างกายของคนเราเนี่ย แตกสลาย ทุกคน ไม่มีใครที่จะหลุดพ้นหนีออก นอกไปได้ แต่ส่วนจิตใจนั้น ยังไปอีก ไปปฏิสนธิใหม่อีก นี่พระพุทธเจ้าท่านว่าทำไม ตัวตัวเนี้ยตัวใจเนี่ยเป็นวัฏวนเนี่ย ไปหาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเนี่ย จะทำยังไง จึงจะไม่ให้มัน ไปเกิดอีก ให้พิจารณาตามความเป็นจริงให้มันใจมันหมดเชื้อ จะพิจารณาอย่างไร มันมีอะไรอยู่ในใจ กิเลสราคะโทสะโมหะมันอยู่ในใจทำให้ใจตัวนี้วิ่งไปตาม กิเลสที่มัน พาไป เตะไปกลิ้งไป เพราะนั้นท่านจึงให้มองดูดวงใจอีกที่หนึ่ง ว่าสิ่งไหนที่ทำให้ใจตรงนี้มันพาไปเกิด มันมีเชื้ออยู่ในนั้น ท่านก็มองดูคือกิเลสราคะโทสะโมหะนี่แหละท่าน ทำพิจารณาดูเข้าไปอีก กิเลสโทสะราคะโทสะโมหะเนี่ย ที่มันเกิดมาจากใจมันเกิดมาที่ตรงไหน ทำไมมันจึงเกิดขึ้นมาได้ จะชำระด้วยวิธีอย่างไร อันนี้พระพุทธเจ้าท่านก็ พาดำเนินมาพาปฏิบัติมาแล้ว ได้มรรคได้ผลมาแล้วท่านเขียนแผนที่ให้พวกเราได้ศึกษาไว้แล้ว อันนี้เกิดกำจัดอยู่ในใจเลยแต่นี่ ดูที่ใจความเศร้าหมองความผ่องใส ที่พระพุทธเจ้าออกไปบวชท่านเห็น คนแก่คนเจ็บคนตายท่านก็บอกว่าสิ่งที่ไม่ เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายนั้นมีไหม มันมีมืดแล้วมันยังมีสว่าง มันมีร้อนมันมีเย็นมันมีเย็นแล้วมันมีร้อน มันมีขาวแล้วมันมีดำ มันมีสุขแล้วมันมีทุกข์ ทั้งสองเงื่อนเนี่ยมันเกิดมาจากไหน ทั้งสองอย่างมันเกิดมาจากไหน เพราะนั้นให้ค้นหาจุดเนี่ยจุดที่มันเกิดออกมา ความเศร้าหมองก็ดีความผ่องใสก็ดี ความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดี บาปก็ดีบุญก็ดี มันเกิดมาจากไหน สรุปแล้วก็คือออกมาจากใจทั้งหมด เพราะนั้น ท่านพิจารณาถึงจุดนั้นแล้ว ใจตรงนั้นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา พิจารณาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ในเมื่อพิจารณาอนัตตาไม่ยึดมั่นถือมั่นโดยประการทั้งปวง สรุปแล้วก็คือ ใจของเราเนี่ยปล่อยวางสรุปแล้วก็คือเมื่อใจของเราตายอย่างนั้นใจตายอย่างนั้นแต่ อืมใจตายใจปล่อยวางใจไม่ยึดมั่นถือมั่นเหมือนกับร่างกายตายเป็นยังไง ทีนี้พระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยเหมือนกับทำพิจารณาดูใจไม่ให้ยึดมั่นถือมั่น ปล่อยวาง ปล่อยวางเสร็จแล้วก็มีแต่ความบริสุทธิ์เนี่ย มีความรู้สึกในใจสิ่งที่จะให้ ปั่นป่วนและแปรปรวนทำให้เกิดทุกข์ ยากลำบากมารบกวนจิตใจขององค์ท่านไม่มีแล้ว มีแต่ความว่าง นิพพานังปรมังศูนย์อย่าง นิพพานศูนย์ นิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นี่แหละทั้งศูนย์ทั้งสุข ปุถุชนอย่างพวกเราท่านทั้งหลายก็มาถกเถียงกันละบาดเนี่ย อันใดศูนย์อันใดสุขอันใดสุขทำไมจึงศูนย์ ถ้าศูนย์แล้วทำไมจึงมีสุขนะ จกตากันละบาดเนี่ย ไม่มีที่สิ้นสุดแต่ผู้ปฏิบัติ ถึงมรรคถึงผลแล้วไม่ต้องถาม ไม่ได้สงสัยในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าในจุดนี้ แต่หากว่าผู้ยังไม่ถึงนั่นนะมาถกเถียงกัน ธรรมะหัวโนธรรมโมหัวแตก จกตากันนะทะเลาะวิวาทกัน เพราะนั้นพวกเราอย่าอย่าเป็นอย่างนั้นนะให้ปฏิบัติไปเรื่อยๆถึงจุดนั้นแล้วเจอ ธรรมะปัจจตัง รู้ได้เฉพาะตน รู้ได้ไม่ต้องถามใครนะ เพราะนั้นพวกเราไต่เต้าขึ้นไปถึงจุดนั้นแหละ ทางว่ายังเวียนว่ายตายเกิดจนหาความสุขไม่ได้นะ มันต้องทุกข์แน่ๆอย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็ได้ยินข่าวคนนั้นตายเดี๋ยวก็ได้ยินข่าวคนนี้ตาย เผลอๆกับตายใกล้เข้ามาตายเข้ามาผลในสุดมาถึงเราเท่านั้น เราตายท่าน ตายให้คนอื่นดูอีกต่างหาก เพราะนั้น ควรภาวนาไว้อยู่เสมอนะ มรณังเมภาวิสติระลึกถึงความตายอยู่เสมอถ้าคนระลึกถึงความตายแล้ว ไม่หลงตัวไม่ลืมตนไม่ลืมตัว รู้เท่ารู้ทัน ทำสิ่งไหนก็ ทำด้วยความตั้งใจ ในทานรักษาศีลด้วยความตั้งใจ โดยความไม่ประมาทนี่แหละคนที่ตั้งอยู่ด้วยสติ สัมปชัญญะอย่างนี้มีแต่ความ เย็นอกเย็นใจนะไม่เดือดร้อนไม่วุ่นวายเหมือนกันเถอะรู้จักปล่อยรู้จักวางนะ ถ้าตอนนี้ไปก็รับพร วันนี้เป็นวันพระหลวงพ่อก็ได้พูด ธรรมะแนวปฏิบัติเตือนพวกเราท่านทั้งหลายให้สำเนียกสำนึกไว้นะ